การเข้าถึงสื่อดิจิทัลการสื่อสารยุคดิจิทัล 1. หลักสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการสื่อสารในยุคดิจิทัล 2. ความเหมาะสมของสื่อและเครื่องมือทางดิจิทัล 3. อันตรายและความเสี่ยงในแง่ของการสื่อสารออนไลน์ 4. วิธีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ หลักสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการสื่อสารในยุคดิจิทัล องค์ประกอบการสื่อสารยุคดิจิทัล ผู้ส่งสาร Sender ผู้เป็นเจ้าของข้อความที่ต้องการจะส่งสาร Message เรื่องราวที่สามารถทำให้เกิดการรับรู้ร่วมกัน ช่องทางการสื่อสาร Channel ช่องทางที่นำสารไปยังผู้รับสาร Receiver เป้าหมายที่ผู้ส่งสารต้องการสื่อความ ปฏิกิริยาสะท้อนกลับ Feedback ปฏิกิริยาต่อสารผู้รับสารสามารถมีปฏิกิริยาทางบวกหรือลบก็ได้หลังจากได้รับสาร แนวทางการสื่อสารยุคดิจิทัลมีความรับผิดชอบ คำนึงถึงผลที่กระทบตามมาซึ่งอาจจะเกิดผลด้านบวกหรือด้านลบ มีความประณีต สารที่ถูกส่งออกต้องมีความกระชับ สุภาพเพื่อให้บรรลุตามจุดประสงค์ของการสื่อสาร ถูกกาลเทศะ คำนึงถึงผู้รับสารจุดประสงค์การสื่อสารกฎระเบียบและสถานการณ์สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดความเหมาะสมของสาร ข้อพึงระวังและการปฏิบัติเพื่อการใช้สื่อดิจิทัลอย่างปลอดภัย หลัก 2P 2F Prevention ป้องกัน เรียนรู้ เครื่องมือคุณสมบัติของสื่อออนไลน์ไม่เชื่อมโยงหรือรับลิงก์เพจที่มาจากแหล่งที่ไม่รู้จัก Protection ปกป้อง กำหนดรหัสผ่านใช้คุณสมบัติพิเศษในการปกป้องการใช้งานของอุปกรณ์ในการเข้าถึงสื่อออนไลน์ Final Decision ไตร่ตรอง ตั้งค่าปิดความเป็นส่วนตัวการส่งข้อมูลต้องตระหนักถึงผลที่จะเกิดขึ้น Friend Acceptation Filtering คัดสรร การยอมรับเพื่อนๆเข้าสื่อสังคมออนไลน์ต้องคัดกรองก่อน ไม่ควรมีการเปิดสิทธิ์ในการแชร์ข้อความถึงทุกคน ความเหมาะสมของสื่อและเครื่องมือทางดิจิทัลในงานต่างๆ ทักษะการแก้ปัญหา สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและจัดการปัญหาให้ดีขึ้นมีการคิดวิธีรับมือกับปัญหาในอนาคต การคิดวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ วางแผนอย่างเป็นขั้นตอนและบรรลุเป้าหมาย คิดเชิงตอนนอนกะและกลยุทธ์ในสถานการณ์ต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆนำข้อมูลมาต่อยอดให้เกิดผลงาน ความเป็นผู้นำและการบริหารจัดการคน กระตุ้นให้ทีมทำงานมีประสิทธิภาพ ดึงความสามารถของทีมออกมาเป็นผู้นำที่ดีรับผิดชอบและพึ่งพาได้ ทำงานกับคนต่างวัฒนธรรม มีทักษะการเจรจายืดหยุ่นในการทำงานและปรับตัวได้รวดเร็ว ความฉลาดทางอารมณ์ สามารถเข้าใจผู้อื่นควบคุมอารมณ์ตนเองแยกแยะความคิดกับความรู้สึกได้ ทักษะการเรียนรู้ รับความคิดเห็นเรียนรู้พัฒนาตนเองจากทุกสถานการณ์ที่เจอ การเล่าเรื่องและการสื่อสาร นำเสนออย่างน่าสนใจเชื่อมโยงกับผู้ฟังได้ดีเข้าใจได้ง่าย อันตรายและความเสี่ยงในแง่ของการสื่อสารออนไลน์ต่อเด็กและเยาวชนที่พบได้บ่อย ดังนี้ 1. ถูกล่อลวงทางเพศ 2. เล่นพนันออนไลน์ 3. เสพติดเกมและอินเทอร์เน็ต 4. ใช้สื่อโดยอายุไม่ถึงเกณฑ์ 5. เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป แนวทางป้องกันตัวเองจากภัยไซเบอร์สตาร์กิ้ง 1. ไม่โพสต์ทุกอย่างลงในโซเชียล 2. ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในบัญชีออนไลน์ทั้งหมด 3. ล็อกเอาท์ออกจากระบบทุกครั้ง 4. ตั้งรหัสผ่านให้ซับซ้อนคาดเดายาก 5. อย่าแชร์รหัสผ่านบัญชีออนไลน์ต่างๆ วิธีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ 1. รักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง 2. การจัดสรรเวลาหน้าจอ 3. การรับมือกับการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ 4. การรักษาความปลอดภัยของตนเองบนโลกไซเบอร์ 5. การรักษาข้อมูลส่วนตัว 6. การวิเคราะห์มีวิจารณญาณที่ดี 7. การบริหารจัดการข้อมูลที่ผู้ใช้งานมีการทิ้งไว้บนโลกโซเชียล 8. การใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม
จัดทำโดยนายศักดิ์วิชพล แสงสุวรรณกูล เลขที่ 36 และนายพงศ์ปณต บำรุงศรี เลขที่ 45 สาขาทันตสาธารณสุข ขอบคุณครับ